ท่านทราบหรือไม่ว่า ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ มีการประมาณการว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า จำนวนประชากรผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้านคน หรือมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดในประเทศไทย เพื่อให้พร้อมรับมือในการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบมาตรการเร่งด่วน เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ หนึ่งในมาตรการนั้นคือ การสร้างที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุ Senior Complex โดยมอบหมายให้กรมธนารักษ์สนับสนุนที่ราชพัสดุเพื่อสร้างที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ดำเนินโครงการ ศูนย์ที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุแบบครบวงจร Senior Complex บนที่ดินราชพัสดุ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เนื้อที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ไร่ โดยมีองค์ประกอบภายในโครงการ สาม ส่วนคือ Hospice Zone ศูนย์เรียนรู้และพัฒนาสุขภาวะผู้สูงอายุแบบครบวงจร และบริบาลผู้ป่วยระยะท้าย ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างโครงการ โดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี Nursing Home Zone พื้นที่สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการการพักฟื้นหรือฟื้นฟูสุขภาพ Senior Housing Zone พื้นที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุแบบครบวงจร ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมธนารักษ์ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ดำเนินโครงการ ศูนย์ที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุแบบครบวงจร Senior Complex ภายใต้ชื่อ โครงการรามาธนารักษ์ โครงการต้นแบบของที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุ ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแบบองค์รวม พร้อมมีบุคลากรทางการแพทย์ให้การดูแลอย่างถูกต้อง ภายใต้แนวคิดการออกแบบโครงการ ประกอบด้วย Natural Healing ธรรมชาติบำบัด ออกแบบสภาพแวดล้อมภายในโครงการให้มีความเป็นธรรมชาติ รายล้อมไปด้วยต้นไม้พืชพันธุ์ที่หลากหลาย ทำให้ผู้สูงอายุสดชื่นแจ่มใส ทั้งกายและใจ Social Healing มิตรภาพบำบัด ออกแบบพื้นที่ส่วนกลางที่เอื้อต่อการพบปะ มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้คนในโครงการ Activity Healing กิจกรรมบำบัด เตรียมพื้นที่เพื่อรองรับกิจกรรมที่หลากหลายสำหรับผู้สูงอายุและครอบครัว เพื่อการฟื้นฟูสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ Spiritual Healing จิตปัญญาบำบัด เตรียมพื้นที่สำหรับการภาวนา เอื้อต่อการสร้างภาวะภายในจิตใจที่แจ่มใส ภายในโครงการประกอบด้วย หนึ่ง อาคารพักอาศัยรวม ออกแบบภายใต้หลัก Universal Design มีสิ่งอำนวยความสะดวกสอดคล้องกับการดูแลผู้สูงอายุจำนวน เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยูนิต สอง พื้นที่ส่วนกลางประกอบด้วย คลับเฮาส์ ห้องภาวนา พื้นที่ออกกำลังกาย สระว่ายน้ำ ห้องพยาบาล และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุ สาม พื้นที่พาณิชยกรรม ไม่เกินร้อยละสามสิบของพื้นที่โครงการ โดยกรมธนารักษ์และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการจะทำให้ผู้สูงอายุคุณภาพชีวิตดี ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต มีระบบการดูแลสุขภาพและสวัสดิการแบบครบวงจร ประหยัดงบประมาณรายจ่ายในการดูแลสุขภาพในระยะยาว และเป็นต้นแบบของที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุของประเทศไทย